สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมา random ในหัวข้อ ภายในสามเดือนนี้ความรักของคุณจะเป็นอย่างไร สำหรับใครที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้แล้วนะคะไพ่ดึงดูดให้เราเข้ามาพบกันนะคะ ให้ตั้งจิตอธิษฐานตั้งนะโมสามจบในใจและอธิษฐานว่า ความรักของคุณภายในสามเดือนนี้จะเป็นอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือคนที่มีคู่แล้วนะคะ มาดามขออนุญาต เอ่อ ทุกท่านนะคะ ขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมาว่า ความรักของผู้ที่เข้ามาในคลิปนี้ ภายในสามเดือนนี้ ความรักของเขาจะเป็นอย่างไร ไพ่ใบแรกนะคะ ได้ไพ่ เอ่อ เจ็ดดาบ ไพ่เจ็ดดาบบอกถึงการที่เรียกว่า ภายในสามเดือนนี้เรามาดูว่าในช่วงนี้นะณช่วงปัจจุบันเนี้ยความรักของคุณเป็นอย่างไรอยู่ ความรักของคุณอาจที่จะมีเรื่องวุ่นๆเกี่ยวกับเรื่องการงาน ไม่ค่อยมีเวลาให้กับความรักสักเท่าไหร่ ถ้าไม่เป็นตัวคุณก็เป็นคู่ครองของคุณ อาจจะมีเรื่องยุ่งๆเกี่ยวกับงาน อาจที่จะต้องใช้ไหวพริบปฏิภาณในการทำงาน จนทำให้ไม่ค่อยมีเวลาให้กับความรัก เพราะฉะนั้นมันก็จึงทำให้มีความรู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่ง เขามีความรู้สึกว่า เอ๊ะ คุณหลอกเขาหรือเปล่า คุณจริงใจหรือเปล่า หรือคุณเอางานมาบังหน้าหรือเปล่า หรือบางทีคุณอาจที่จะได้ยินคนรักของคุณบอกว่าช่วงนี้ยุ่งกับยุ่งงานมากเลยยังไม่ค่อยมีเวลานะ คุณก็อาจจะเป็นฝ่ายคิดแบบนั้นก็ได้ เพราะการพยากรณ์แบบนี้มันจะเป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าคุณเป็นเขาหรือเขาเป็นคุณ มันอาจจะกลับฝ่ายกันก็ได้ มันอาจจะคุณเป็นเขาเขาเป็นคุณก็ได้นะคะ ดังนั้นไพ่ใบต่อมาจึงบอกต่อว่าไม่ใช่ไม่รักนะ ยังรักอยู่ เพราะว่าไพ่ที่ได้คือไพ่สองถ้วยนะคะ ไพ่สองถ้วยบอกบอกถึงการที่เรียกว่าไม่ใช่ไม่ได้รักนะ ยังรักอยู่เหมือนเดิม เพียงแต่ว่าเวลาที่จะให้ไม่ค่อยมี แล้วตัวคุณถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่บ้างาน ยุ่งอยู่กับงาน เขาอาจที่จะคิดเล็กคิดน้อย ขี้น้อยใจไปสักนิดนึง เราต้องพูด เราต้องบอกให้รู้ว่าที่เราไม่มีเวลา เพราะเรายุ่งกับงานจริงๆ อาจจะกำลังสร้างอนาคตร่วมกันอยู่ก็ได้ หรือบางครั้งบางทีช่วงนี้มันเป็นช่วงปลายปีนะ มันเป็นช่วงที่งานเข้ามาเยอะ กำลังที่จะปิดงบประมาณ กำลังที่จะต้องเอ่อปิดจ็อบต่างๆ เพราะฉะนั้นทำใจสักนิดนึง เราต้องมีการพูดการบอกกัน มีการคุยกัน แต่ถามว่ารักไหม ยังรักเราดีอยู่ ยังไม่ได้คิดนอกใจไปไหน เพียงแต่ตัวเราเองอาจจะขี้น้อยใจมากจนเกินไป ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ห้าถ้วย ไพ่ห้าถ้วยคุณอาจที่จะเอา ทุกสิ่งทุกอย่างไปเปรียบเทียบกับในอดีตไม่ได้นะคะ อย่างอดีตคุณอาจจะเปรียบเทียบว่าเมื่อก่อนเนี้ยดีกับเราแบบนี้ แต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าจะดีลดน้อยถอยลงไป จนแทบจะไม่เหลือแล้วนะ มันอาจจะความรักลดน้อยถอยลงไปเยอะแล้วก็ได้ นั่นมันเป็นความคิดของเราเอง ถ้าเราฟังเหตุผลหรือไม่ก็ต้องถามหา ถามหาเหตุผล แต่ถ้ายังไม่ได้ถามหาเหตุผล แล้วไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงที่เราคิดเนี่ยถ้าเรามโนต่อยอดไปเองนะมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึก เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร บั่นทอนความรู้สึกของตัวเราเอง แล้วทำให้เรารู้สึกว่าหมดกำลังใจ ท้อถอยกับสิ่งที่คุณกำลังคิด สิ่งที่คุณกำลังวาด วาดฝันเอาไว้ ซึ่งจริงๆแล้วในไพ่บอกว่าเขายังรักคุณดีอยู่ เพียงแต่ตัวคุณเนี่ย บางที บางครั้งบางทีเจอหน้ากันก็มีตัดพ้อต่อว่า เอ่อ ประชดประชัน รู้ ตีหน้าเศร้า ไม่ใช่ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จนะ เป็นการตีหน้าเศร้าให้รู้ว่าฉันรู้สึกท้อแท้ ฉันรู้สึกหมดกำลังใจกับความรักที่ได้จากคุณ เพราะรู้สึกคุณเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยจริงๆ เขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงอดทนอีกสักนิดนึง คุณจะพบกับความสุข เพราะเขากำลังเหนื่อยเพื่อที่จะทำให้คุณมีความสุขนะคะ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ ราชาเอ่อราชาไม้เท้า ราชาไม้เท้าบอกถึงการที่เรียกว่าเขาต้องการที่จะทำงานให้ก้าวขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งสูงๆ กำลังใช้ความรู้ความสามารถและความพยายามที่จะก้าวขึ้นไปสู่ในตำแหน่งสูงๆ เขาอยากให้คุณน่ะไว้วางใจเขาบ้าง สิ่งที่สำคัญตัวคุณเองอะระแวง เพราะคุณจะเห็นว่าเขาเป็นคนที่พูดเก่งคุยเก่ง แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ ดังนั้นคุณจึงกลัวความมีเสน่ห์ของเขา ที่เขาอาจที่จะไม่รู้ว่ามีคนอื่น หรือว่าไปยุ่งกับคนอื่นหรือเปล่า แต่ถ้าจะพูดว่าไม่รู้ว่ามีคนอื่นเข้ามาหรือเปล่า อันนี้ไม่ต้องพูด มีคนอื่นเข้ามาแน่นอน หนึ่ง เขาเป็นคนที่พูดเก่ง เขาเป็นคนที่มี เอ่อ มีเสน่ห์ เขาเป็นคนที่ขยันนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ สามสิ่งเนี้ย ทั้งพูดเก่ง ทั้งขยัน ทั้งเป็นคนที่มีเสน่ห์ แล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เวลาพูดคุยด้วยแล้วมีความสุขอ่ะ มันก็จะดึงดูดคนเข้ามาเอง เพียงแต่ว่าจิตใจเขาแน่วแน่อยู่ที่เรามากกว่านะ ไม่ได้หมายถึงว่าเฮ้ยคำว่ามีเสน่ห์แล้วมันมีคนเข้ามา จะต้องใช้วิธีการปิดประตูทุกช่องไม่ให้พูดไม่ให้คุยกับใคร มันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ เพราะการทำงานมันต้องมีมนุษยสัมพันธ์ มันไม่ใช่ว่าทำอยู่กับบ้าน ทำอยู่กับที่ จะไม่พูดไม่คุยกับใคร จริงๆทำงานมันต้องมีการต้องมีมนุษยสัมพันธ์ ดังนั้นเราจะต้องใจกว้าง และจะต้องมีเอ่อทำความเข้าใจกันด้วย ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ สองไม้เท้า สองไม้เท้าในที่นี้เขาบอกว่า เอ่อในในช่วง ในช่วงของสามเดือนนะคะในช่วงของสามเดือนเนี้ยความรักของคุณเนี่ยถ้าเป็นคนโสดเขาบอกว่าถ้าเป็นคนโสด ก็มีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าอาจจะพบรักกับชาวต่างชาตินะคะแต่ถ้าเป็นคนที่มีคู่แล้วหรือเป็นคนที่มีมีคนคุยแล้วความรักของคุณยังมั่นคงดีอยู่ เพราะฉะนั้นนะถ้าคุณคิดว่า ถ้าคนนี้เขาไม่รักเราเราก็อยากที่จะไปมีคนอื่นดีกว่าไหมเราไปคุยกับคนนั้นคนนี้หรือไม่เราก็อาจจะคุยกับคนทางโลกออนไลน์ดีไหมเพื่อเป็นการไปชดไปเลยไม่ดีนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วอะเอาจริงๆต่อให้คุณไปคุยกับคนอื่นคุณก็มีความรู้สึกว่าคนอื่นก็ยังไม่มาสามารถแทนที่คนเก่าได้เพราะฉะนั้นในที่นี้เราอยู่เฉยๆดีกว่าอย่าใช้วิธีคนเราประชดด้วยการมีใหม่ไม่ถูกต้องนะ มาดามเคยเจอมานะประเภทที่เรียกว่าประชดมาดามแล้วทำเป็นไปควงคนอื่นเพื่อให้เราอ่ะหนึ่งให้เราหึงสองให้เรารู้สึกรู้สึกว่าเสียใจดูซะมั่งแล้วเดี๋ยวเขาค่อยกลับมาง้อเราเดี๋ยวเราก็หายเพราะว่า เรากับเขาคบกันมานานแล้วอะไรเงี้ยแต่กลายเป็นว่าเรามาเขามาเจอคนที่เป็น introvert เข้าคือ เมื่อเราไปเจอปุ๊บ เราไม่พูดอะไรเลย ตัดใจ ในนาทีนั้นเลยแล้วตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ สี่สิบกว่าปีแล้วที่ไม่เคยเห็นหน้าเขาแต่เขาเห็นหน้าเราโดยตลอดซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วนะตอนนี้อยู่ดีๆผ่านไปนานแล้วนะอยู่ดีๆเขาก็กลับมาส่องเราแล้วทำให้เราเห็นว่าเขามาส่องเราเพราะเขาไม่ส่องเปล่าเขาดันทักเข้ามา พอเขาทักเข้ามาปุ๊บเนี่ยพอเราเราไม่แน่ใจเราไม่รู้ว่าใครเพราะว่าเขาใช้ชื่อเก่าของเราไปเป็นชื่อ ชื่อของเขาในบัญชีชื่อเขาเราก็ทักไปว่า ชื่อนี้ใช่ไหมปุ๊บอ่ะเขานิ่งไปเลย เพราะฉะนั้น การที่ อย่าลองใจคนด้วยการไปพูดไปคุยกับคนนู้นคนนี้ถ้าคุณไปเจอคนที่เป็น introvert เข้าคุณจะรู้เลยว่าคุณทำแบบไหนคุณได้แบบนั้นกลับไปนะคะดังนั้นน่ะถ้าเราคิดว่าคนที่เราคบอยู่คนที่เรารักอยู่เขาเป็นคนดีต้องเข้าใจในในเรื่องด้านหน้าที่การงานเขาอาจจะเป็นคนใจร้อนบ้างอารมณ์ร้อนไปบ้างสักนิดนึงหรือคุณอาจจะมองว่าเขาเป็นคนเหมือนเป็นคนมีเล่ห์เหลี่ยมอ่ะ เอ่อบางทีเขาใช้เล่ห์เหลี่ยมใส่เราหรือเปล่าคุณอาจจะกลัวอาจจะระแวงไปเองเพราะว่าเขารักคุณนะต้องบอกก่อนเขาอาจจะมีเล่ห์เหลี่ยมกับคนอื่นแต่เขาอาจจะไม่มีเล่ห์เหลี่ยมกับคุณก็ได้หรือเขาอาจจะมีเล่ห์เหลี่ยมกับคุณแต่เขายังไงเขาก็รักคุณ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่เจ็ดถ้วยเขาบอกว่าอย่าไปคิดอย่ามโนอะไรมากจนเกินไป อืม ขออภัยค่ะอย่าไปคิดอย่าไปมโนอะไรมากจนเกินไป สำหรับความรักในสามเดือนนี้ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนโสด แล้วคุณมีคนเข้ามาในชีวิต คุณก็อาจจะมีคนเข้ามาให้เลือกหลากหลายมากเลยทีเดียว ดังนั้นการที่คุณจะเลือกเนี่ย คุณไม่ใช่คุยไปซะหมดทุกคน คุณจะต้องตัดสินใจเลือกคนใดคนหนึ่ง ที่คุณคิดว่าดีที่สุดในความรู้สึกของคุณ เพื่อที่จะสานสัมพันธ์กันอย่างจริงจัง ไม่ใช่คุยแบบเหวี่ยงแหไปทั่ว แล้วยังไม่รู้เลยว่าคนไหนคือตัวจริงสำหรับคุณ อันเนี้ยมันจะทำให้คุณหลุดมือไปหมดเลย ส่วนคนที่มีคนคุยแล้วในที่นี้เขาบอกว่า อย่าคิดมโนต่อยอด อย่าอ่อนไหวไปตามอารมณ์ของตัวเองมากเกินไป อย่าไปเชื่อในความรู้สึกของตัวคุณเองไปซะจนหมดทุกเรื่อง บางทีเราอาจจะมองโลกในแง่ลบมากเกินไป หรือบางทีเราอาจที่จะคิดเองเออเองมโนไปเองก็ได้ ดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดมาดูไพ่ใบต่อมาจะเตือนว่าอย่างไรเรื่องความรัก เห็นไหมเขายุ่งอยู่กับงานจริงๆ แปดเหรียญบอกถึงการที่เรียกว่าเขายุ่งอยู่กับงานจริงๆ เพื่อสร้างฐานะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตคู่ระหว่างคุณกับเขา ไม่ว่าคุณจะเป็นฝ่ายที่ยุ่งอยู่กับงาน หรือไม่ว่าจะเป็นเอ่อคนที่ คุณรักเป็นฝ่ายที่ยุ่งอยู่กับงานก็ตาม เขากำลังสร้างอนาคตเพื่อคุณและเขานะคะ เพราะฉะนั้นน่ะคุณอย่าคิดมโนต่อยอดไปเองว่าคงเป็นอย่างนั้นมั้งคงเป็นอย่างนี้มั้งคนคงแอบมีคนนั้นมั้งคงแอบคุยกับคนนี้มั้งงั้นฉันก็รู้จักกับคนในโลกออนไลน์คุยกับคนในโลกออนไลน์ดูก็ได้ คนพวกนี้โอ้โห เอาจริงๆนะคนในโลกออนไลน์เนี่ยบางทีอ่ะขายฝัน มันไม่ใช่ความจริงกับคนที่บนโลกแห่งความเป็นจริงที่เราเจอกันทุกวี่ทุกวันอันนี้คือโลกของความเป็นจริงบางคนชอบมีแฟนทาง ทางออนไลน์เนาะแต่มาดามไม่เอาเลย มาดามคิดว่ามีคนทักมานะมาคุยกับมาดามนานละหลายปีละโอ้ยอันเนี้ยเอาเป็นจริงเป็นจังมากแล้วเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันน่ะมีลูกแล้วอ่ะฉันมีสามีแล้วถึงสามีจะบวชไปยี่สิบกว่าพรรษาแล้วเหมือนไม่ว่ายังไงก็มีแววว่าไม่สึก แต่เราก็ไม่ได้คิดจะมีใหม่เพราะว่า ไม่ได้มีความผิดอะไรอ่ะแล้วเราอยู่กับลูกอยู่กับหลานเรามีความสุขมากกว่าแต่เราคุยกับคนนี้เรารู้สึกเขาดีอ่ะแล้วเขาก็บอกว่าหลายปีแล้วนะนานหลายปีจำไม่ได้ประมาณสี่ห้าปีได้แล้วมั้ง เขาก็บอกว่า เขาพยายามนะที่จะคุยกับเราเขาใช้ Google Google Translate แปลเพื่อที่จะคุยกับเราให้รู้เรื่อง เอ่อ เดือนมกราตอนนั้นรู้สึกคุยไปปลายปีเนี้ยเดือนมกราเนี้ยเขาจะมาเมืองไทยอยากได้อะไรไหมแล้วเดี๋ยวค่อยนัดเจอกัน มาดามบล็อกเลย ไม่เอาไม่อยากสานต่อแล้วมาดามบล็อกเลยเพราะว่าจริงๆแล้วอะเราจะคุยเล่นๆแล้วเราก็รู้สึกเขาเริ่มเริ่มรู้สึกเขาดีปุ๊บเนี่ยบล็อกเลยบล็อกใจตัวเองด้วยไม่ยุ่งกับ ถ้าเรามีสิ่งที่ดีอยู่แล้วในมือ อย่าไปยุ่งกับอะไรก็ตามที่อย่าไปเล่นกับไฟ หรือบางทีถ้าเราไปเล่นเนี่ยแล้วเกิดเขาดีจริงๆอ่ะเราไปทำร้ายจิตใจเขามาดามบล็อกเพราะไม่อยากไปทำร้ายจิตใจเขานะคะ ให้เขาไปหาคนใหม่ ให้เขาไปเจอคนที่ดีกว่าเรา เพราะเรามีครอบครัวแล้วนะคะ ในในที่นี้ก็เช่นกันสำหรับผู้ที่เอ่อผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้ ถ้าคุณมีแฟนแล้ว คุณมีคนคุย คุณมีคนที่คุณรักอยู่แล้ว อย่าไปคุยเล่นกับใคร อย่าไปแค่เหวี่ยงแหว่าเอ้ยคุยเล่นๆไม่เป็นไรหรอก มันจะทำให้คุณน่ะหลงไหลไปโดยไม่รู้ตัวนะคะ คุณอยู่กับงาน คุณอยู่กับสติ คุณอยู่กับคนของคุณดีกว่า เพราะคนของคุณกำลังสร้างอนาคตเพื่อคุณอยู่ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ Hermit Hermit เขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์นะ ตรงไปตรงมานะ เป็นคนรักครอบครัวนะ ถ้าเกิดว่าเขากำลังจะสร้างครอบครัว ถ้าสมมุติว่าเป็นแค่เพียงแฟนกัน เขาก็กำลังคิดที่จะสร้างครอบครัวกับเรา แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคู่ครองกันแล้ว <coughs> ในที่เนี้ยเขาเป็นคนขี้เหนียวนะ ขี้เหนียวกับตัวเอง แต่ไม่ขี้เหนียวกับคนในครอบครัว อย่างเช่น ลูกหลานหรือคนรักเนี่ย เขา spoil เต็มที่ แต่กับตัวเขาเองอาจจะดูสมถะขี้เหนียวไม่ค่อยกล้าใช้จ่าย เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อคุณเจอคนดีแล้ว คุณอาจจะมีความรู้สึกว่า โอ๊ย มันดูน่าเบื่อ ดูชีวิตไม่มีอะไรไม่หวือหวาเลย ก็แค่ทำงาน แล้วก็ให้เงินเราใช้อยากได้อะไรก็ ก็ให้ มันก็รู้สึกไม่ตื่นเต้น อ่ะ บางคนชอบตื่นเต้นอ่ะ ชอบเร้าใจสักนิดนึง เจ้าชู้สักหน่อยนึง ให้ได้มีด่า ได้มีบ่นมีว่ากันบ้าง เออ มาดามว่ามัน มันจะสนุกแค่ช่วงแรกๆนะ ไปไปเรื่องจริงมันไม่ใช่เรื่องสนุก เพราะฉะนั้นอยู่กับคนซื่อสัตย์ อยู่กับคนที่รักเราจริงใจตรงไปตรงมาจะดีกว่านะคะ เขาอาจที่จะดูไม่ ไม่โรแมนติก หรืออาจจะไม่หวือหวาสักเท่าไหร่ แต่เขาจริงใจกับเรา ไพ่ใบต่อมา ไพ่ใบต่อมาในที่นี้เขาบอกว่าสำหรับใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ แล้วเข้ามาดูในหัวข้อนี้ ถ้าคุณมีครอบครัวแล้ว เป็นช่วงที่คุณอาจที่จะ ไม่ตัวคุณก็คู่ครองของคุณ อาจจะยุ่งอยู่กับลูกกับหลาน จนบางทีไม่มีเวลาให้กัน ยุ่งอยู่กับงานกลับบ้านมามายุ่งกับลูกกับหลาน เป็นห่วงเป็นใยดูการบ้านซิดูนู่นดูนี่ดูนั่นซิมันยังทำให้ถ้าช่วงเวลาถึงขั้นมีลูกมีหลานแล้ว มันเป็นการที่อยู่กันมายาวนานแล้วนะ มันเหมือนเป็นไม่ใช่แฟนอะมันเหมือนคนคนหนึ่งในครอบครัว มันเหมือนเป็นความผูกพัน มันมีความผูกพัน มันมีความห่วงใย มันลึกซึ้งมากกว่าคำว่าแฟน แฟนเนี่ยมันก็มีโอกาสเลิกกัน แต่คำว่าอยู่ด้วยกันจนมีลูกมีหลาน มันมีความผูกพัน มันมีความลึกซึ้ง มันจะทำให้เขามีความรู้สึกว่า เออมันเหมือนพี่เหมือนน้องนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ มันมีความห่วงใยซึ่งกันและกัน เอ่อเด็กดาบในที่นี้อาจจะหนึ่งเขาอาจจะกำลังห่วงลูกห่วงหลานอยู่ด้วยสองเขาอาจจะห่วงคุณเขาอาจจะรักคุณดูแลคุณเหมือนพ่อดูแลลูกเหมือนแม่ดูแลลูกประมาณนี้ถ้าเกิดคุณเป็นผู้หญิงหรือคุณเป็นผู้ชายก็ตามถ้าคุณเป็นคนที่ดูแลครอบครัวแบบนี้คุณจะอาจจะถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็อาจจะดูแลครอบครัวเหมือนพ่อดูแลลูกดูแลคู่ครองคุณเหมือนพ่อดูแลลูกให้ทุกอย่างคู่ครองคุณอาจจะขี้อ้อนสักนิดนึงคุณก็เอาอกเอาใจตัวเองยอมสมถะ ยอมประหยัดเอาส่วนที่เราจะใช้เนี่ยไปโปะให้กับเขาแทน ไอ้ส่วนเก็บก็ส่วนเก็บเพราะเขาจะเป็นคนค่อนข้างขี้เหนียวสักนิดนึงนะคะยังไงก็ต้องมีเงินเหลือเก็บเป็นคนขยันทำมาหากินแต่เขาก็รักเราดูแลเราเป็นห่วงเป็นใยเราไม่ เขาเป็นห่วงเป็นใยเรามากกว่าเป็นห่วงเป็นใยตัวเขาเองซะอีกด้วยซ้ำไป ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ เจ็ดเหรียญเจ็ดเหรียญเขาบอกว่าให้พึงพอใจกับสิ่งที่ได้รับเถอะนะคะคุณเองอาจจะเป็นการที่เรียกว่าตั้งเป้าคาดหวังกับสิ่งที่ได้รับเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะค่อนข้างที่จะสูงสิ่งที่สำคัญ ในความรักเนี่ย คุณให้เขามากน้อยแค่ไหนคุณอาจจะให้ความรักกับคู่ครองของคุณแค่เพียงนิดเดียวเท่านั้นเองแต่เวลาที่คุณอยากได้คุณอยากได้กลับมาเยอะๆคุณทำแบบไหนคุณจะได้แบบนั้นถ้าคุณมีความรักมีความห่วงใยรู้จักเอาอกเอาใจถนอมน้ำใจซึ่งกันและกันมีปัญหากลับบ้านมาสามารถเป็นที่ปรึกษาที่ดีได้คุณอยากได้อะไรคุณก็ได้ เขาจะให้คุณเพราะเขาจะมีความรู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วโคตรสบายใจเลยแต่ไม่ใช่กลับมาปุ๊บเนี่ย แค่ดีก็อ่ะมีข้าวนะทำกับข้าวแล้วนะจะกินไปจัดจัดการเอา แค่นี้จบฉันถือว่าฉันทำแล้วตามหน้าที่ของฉัน คุณทำแบบไหนมันก็จะได้แบบนั้นถามว่าเขาจะบ่นจะด่าไหมเขาอาจจะไม่ไม่บ่นไม่ด่าไม่ว่าคุณก็ได้เขาอาจจะเคยชินกับสิ่งที่เราทำแต่สิ่งที่เขาจะให้กลับมาเขาก็จะรู้สึกว่า เหมือนคุณให้เขาแบบเนี้ยเขาก็เลยชินกับการพฤติกรรมแบบนี้เขาก็ให้คุณแบบนี้โดยที่เขาไม่รู้ตัว แล้วเราอาจจะไม่ชอบแต่ถ้าเราไม่ชอบเราต้องนึกว่าเราทำให้กับเขาแบบไหนเราทำแบบไหนเราได้แบบนั้นถ้าเราอยากจะได้สิ่งที่ดีๆกลับมาหรือความนุ่มนวลหรือความอ่อนหวานหรือความรักที่ดูดีนะคะ พูดจาดีๆใส่กันเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันเป็นที่ปรึกษาต่อกันได้คุณก็จะต้องเป็นแบบนั้นกับเขาด้วย ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ อัศวินดาบอัศวินดาบในที่นี้เขาบอกว่าอย่าใจร้อนอย่าวู่วามนะในการที่จะในเรื่องความรักอย่าเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ อย่าใช้อารมณ์ในการพูดคุยกันอย่าใช้อารมณ์ในการตัดพ้อกัน บางครั้งบางทีต่างคนต่างก็ยุ่งอยู่กับหน้าที่ของตัวเอง อีกฝ่ายหนึ่งก็อาจจะยุ่งงานนอกบ้านอีกฝ่ายหนึ่งก็อาจจะยุ่งงานในบ้านเพราะฉะนั้นงานในบ้านเนี่ยคนทำงานนอกบ้านจะไม่รู้เลยว่างานในบ้านเหนื่อยแค่ไหนคนทำงานในบ้านก็จะไม่รู้เลยว่าคนทำงานนอกบ้านเหนื่อยเหนื่อยแค่ไหน คุณจะรู้แต่ความเหนื่อยของหน้าที่ของตัวเองเท่านั้น ดังนั้นต้องแสดงความเห็นอกเห็นใจกันซะมากกว่า เพราะต่างฝ่ายต่างก็มีหน้าที่ที่เป็นของตัวเอง บางครั้งบางทีคู่ครองบางคู่ทำงานข้างนอกด้วยกันทั้งคู่ ต่างคนต่างก็งานยุ่ง ยิ่งเป็นช่วงปลายปียิ่งยุ่งหนักเลยเขาอาจที่กำลังจะปิดปิดจ็อบต่างๆนะคะ ปิดปีงบประมาณต่างๆ งานมันจะยุ่งงานมันจะเยอะ อาจจะมี โอ ที ซะด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นน่ะเวลาที่จะให้กันมันจึงค่อนข้างน้อย มันก็ควรที่จะต้องหาวิธีไปเติมเต็มอย่างอื่นบ้างนะ เอาตามจริงแล้วนะคะ ที่ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ เอ่อ Wheel of Fortune Wheel of Fortune เขาบอกถึงการที่เรียกว่า อย่าหยุมหยิม อย่าคิดเล็กคิดน้อย อย่าเจ้าอารมณ์มากจนเกินไป ทำอะไรก็ตามต้องอยู่บนเหตุผล อย่าทำเรื่องเล็กให้มันกลายเป็นเรื่องใหญ่ เพราะถามว่ารักไหมเขารักคุณ เขาดูแลคุณเป็นอย่างดีแน่นอน อะไรที่มันผิดพลาดไปบ้าง เมื่อเมื่อถามแล้วอย่าซักคนจนจนมุม เมื่อเรารู้สึกว่า เอ้ย ฉันรู้แล้ว เขามีความผิดอันนี้ ต้อนจนจนมุม จนเขาไปต่อไม่ได้ แล้วจะรู้สึกสะใจ เพราะจะว่าเขาด้วยคำพูดที่แรงๆ แล้วก็จะว่าเขาแบบชนิดที่เรียกว่า อารัมภบทใหญ่โต มันจะทำให้เรื่องเล็ก มันกลายเป็นเรื่องใหญ่ เมื่อเรารู้ว่าเขาผิด เราต้อนเขาเพื่อหาความจริงนิดเดียวพอ อย่าเอาจนถึงขั้นจนมุม เมื่อเขาพูดกลับมาแล้ว ถึงแม้เราจะรู้ว่าบางคำเนี่ยมันโกหก แต่เราก็ทำเป็นนิ่งไปซะ เฉยไปซะ ให้รู้ว่าให้เขายอมรับออกมาบ้าง ว่าเออใช่ แต่มันอย่างนั้นนะ แต่มันอย่างนี้นะ ไอ้คำว่าแต่อาจจะเป็นการโกหกเสริมขึ้นมา ก็แล้วแต่เขา เพียงแต่ว่าอ่ะเรารับรู้แล้วว่า สิ่งนี้ที่เราเราเรารู้มาอ่ะมันเป็นจริง เป็นจริงเมื่อมันเกิดเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้น เราจะต้องป้องกันแบบไหน เราจะได้ป้องกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องความรักสำหรับในสามเดือนนี้เอาจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องขี้เหร่อะไรเลย มันเป็นเรื่องที่เข้าใจกันผิดหรือเรื่องที่หวาดระแวงกันไปเอง เพราะฉะนั้นต่างฝ่ายต่างหวาดระแวงซึ่งกันและกัน ไพ่สรุปใบสุดท้าย ไพ่สรุปใบสุดท้ายได้ เอ่อหกเหรียญ หกเหรียญในที่นี้เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ความรักน่ะมาคุณให้เขาแบบไหนเขาก็จะตอบแทนให้กับคุณในรูปแบบแบบนั้นที่คุณให้เขา เพราะฉะนั้นความรักในช่วงสามเดือนนี้ถ้าอยากจะได้รักที่ดีๆ คุณก็แสดงรักดีๆกลับไปก่อน ถ้าคุณแสดงความรักดีๆกลับไป คุณก็จะได้รับความรักดีๆตอบแทนกลับมา เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณแสดงความรักแบบไหน คุณจะได้แบบนั้น ถ้าเราอยากได้รับ สิ่งดีๆ เราอยากได้รับการเอาอกเอาใจ เราต้องเริ่มจากการเอาอกเอาใจเขาก่อน ไม่ต้องรอคิดว่า เอ้ย เขาเป็นผู้ชายอ่ะ ต้องเป็นฝ่ายเอาอกเอาใจเราก่อนสิ หรือไม่ก็คิดว่า เอ้ย ผู้หญิงต้องเป็นฝ่ายเอาอกเอาใจสามีสิ อะไรแบบเนี้ย ไม่ต้องไปคิดว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือคุณเป็นผู้ชาย คิดแต่ว่า อ่ะ ฉันจะเริ่มต้นใหม่ด้วยการเอาอกเอาใจเขา เหนื่อยไหมนี่วันนี้ฉันซื้อของที่เธอชอบกินมาด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวเรามากินข้าวพร้อมกันระหว่างกินข้าวพูดคุยถามสารทุกข์สุขดิบในการทำงานวันนี้ฉันมีปัญหาตรงนี้เธอมีปัญหาตรงไหนเมื่อต่างคนต่างเล่าถึงปัญหาซึ่งกันและกันให้ฟังก็ช่วยหาวิธีการแก้ไขเออทำไมเธอไม่ลองทำแบบนี้ล่ะเออบางอย่างเราเฉยได้ก็เฉยไปไม่ต้องไปโต้ตอบกับเขาช่างมันไปเลย การช่างมันไม่ใช่เราแพ้นะอะไรแบบเนี้ยคือเรา หาเหตุผลแล้วพูดพูดยังไงก็ได้ถ้าเกิดว่าเขารู้สึกฮึดฮัดกับสิ่งที่เราพูดว่าทำไมจะต้องไปยอมทุกอย่างเนี่ยให้คุณหยุดและให้คุณใช้สติไม่ใช่แบบสวนกลับทันทีโดยใช้อารมณ์อันนี้จะคุยกันไม่ได้ถ้าเกิดเขาไม่รับฟังกับสิ่งที่บางคนเหมือนอย่างที่มาดามแนะนำบางคนจะเข้ามาเลยมันต้องตาต่อตาฟันต่อฟันมันถึงจะมันถึงจะทันกันอันนั้นน่ะมาดามก็เคยใช้ไอ้ตาต่อตาฟันต่อฟันถามว่ามันได้ผลไหมมันได้ผลในความรู้สึกของเราว่าโอ้ยฉันเป็นผู้ชนะฉันเก่งแต่มันจะมีแต่ฉันเก่งแต่มีแต่คนเกลียด กลับกลายเป็นว่าฉันเฉยๆฉันนิ่งๆคนที่จะเกลียดมันเกลียดไหมมันก็ยังคงเกลียดแต่มันไม่เกลียดมากเท่ากับที่ว่าอุ้ยฉันเก่ง เขาก็จะเกลียดแบบเขาก็ยังพูดยังคุยกับเราเขาก็ยังรู้สึกเกรงใจว่าเรานิ่งเราเฉยซะจนน่ากลัว คนนิ่งคนเฉยน่ากลัวกว่าคนที่โต้ตอบนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในที่นี้ก็เช่นกัน คุณต้องถ้าเขารู้สึกว่าเราพูดไปแล้วรู้สึกว่าเขาเริ่มฟึดฟัดฮึดฮัดว่ามันไม่ใช่มันแบบนี้ไม่ได้ปุ๊บเนี่ยเราก็บอกไม่ใช่ใจเย็นๆเราพูดให้ฟังถ้าเป็นเราเราทำแบบนี้แต่ถ้าเป็นคุณคุณจะทำแบบไหนไหนลองพูดมาสิ ถ้าเกิดว่าเขาพูดมาให้ฟังแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยตรงนี้ปรับ ตรงเนี้ยทำได้นะแต่ปรับตรงนี้อีกสักนิดนึงดีไหมเพื่อที่มันจะได้ดูว่าเราจะได้ไม่ต้องเป็นฝ่ายผิดไปด้วยถ้าจะผิดให้มันผิดแค่เพียงคนเดียวเราต้องมีเล่ห์เหลี่ยมในการที่จะจัดสรรตัวเราเองเราให้คำแนะนำเขาถ้าเขาฟังแล้วเขารู้สึกดีเขาก็จะเขาก็จะเย็นลงทันทีแต่ถ้ารู้สึกว่าเอ้ยฉันจะต้องเอาชนะเธอต้องคิดแบบนี้สิเธอต้องทำแบบนี้สิกลายเป็นว่า มันจะกลายเป็นเราทะเลาะกันเองไม่ได้เป็นการที่เรียกว่า ให้ความ ให้ความรักให้ความอบอุ่นกันมันไม่ใช่ละอยู่ดีๆมามีปากเสียงกันเราต้องคิดในใจว่าเราไม่ได้ต้องการแบบนั้นนะคะก็ถือว่าความรักสำหรับในช่วงสามเดือน ที่กำลังจะในสามเดือนเนี้ยตั้งแต่เดือนเดือนที่คุณเข้ามาเนี่ยไม่ว่าคุณจะเข้ามาในเดือนไหนก็ตามในช่วงสามเดือนเนี้ย ความรักของคุณมันมีเรื่องงานเข้ามาเป็นส่วนประกอบดังนั้นเขาจึงบอกว่าไพ่จึงบอกในใบสุดท้ายว่าระหว่างความรักกับการงานคุณต้องจัดสรรให้มัน balance กันให้ได้เวลางานก็ส่วนงานเวลาแห่งความรักก็คือเวลาแห่งความรักต้องอยู่กับความรักต้องอยู่กับคนที่เรารักเอาอกเอาใจเขาหรือว่าพูดคุยในสิ่งที่เขาชอบไม่ใช่เอางานมาพูดคุยด้วย หรือบางคนถ้าเขาชอบพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องงานอ่ะเราสามารถคุยเรื่องงานกับเขาได้ แต่ต้องแบ่งเวลาความรักก็คือความรัก แบ่งเวลาให้กับความรักได้ ต้องแบ่งเวลาให้กับงานได้ด้วย แบ่งเวลาสองอย่างให้มันควบคู่กันไปได้ อย่าเอียงไปทางข้างใดข้างหนึ่งมากจนเกินไป มันจะเสียอย่างใดอย่างหนึ่งไปนะคะ จบคำพยากรณ์แล้วค่ะสำหรับหัวข้อนี้ ขอเอ่อสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ถ้าเพิ่งเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ